ไหนตัวเท่าไหน โอ้โห ของจริงว่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ครับผม mongkol channel ครับสวัสดียาม สายนะครับก็วันนี้ครับเมื่อวานเราไป รื้อ ของที่อื่นมาครับแล้วไม่ประสบความสำเร็จครับวันนี้เลยมาตรงหมายนี้ครับด่านมะขามเตี้ยครับก็เมื่อสองวันก่อนน้องโอ๊ตนะครับ มาลื้อกันกับทีมงานเขาได้ไปเยอะเลยนะครับวันนี้เราก็เลยมามั่งนะครับแล้วก็มากับพร้อมกับทีมงานด้วยนะครับวันนี้จะชุดใหญ่เลยเมื่อวานผมไปกันแค่สองคนวันนี้เรามาห้าคนนะครับน้องโอ๊ตน้องหมูแล้วก็แม่น้องโอ๊ตแล้วก็คิวเคียวนะครับทีมงานรื้ออวน <laughs> รื้อหรือหรือของนะครับอ่ะโอเคนี่เดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์ครับหมายที่เราจะรื้อก็คือหลังบ้านคอกแพะนี่นะครับเพราะว่าวันนั้นน้องโอ๊ตมารื้อตรงนี้ไปนะที่ถ่ายดูเมื่อกี้นี้ ก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ลงไปข้างล่างกันครับ เมื่อกี้เตรียมของอยู่ครับโอ๊ตก็ขึงเรียบร้อยแล้วครับไวเหลือเกินผมก็เตรียมอุปกรณ์อยู่ ต้องลงจากนู้นมานะผมมาตั้งกล้องตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวรื้อกันก่อนครับเอออีกผืนหนึ่งกักตรงนู้นครับหน้าปั๊มนะครับแล้วก็รื้อกัน โอเคทุกอย่างพร้อมมุมกล้องดีอะไรดีหมดนะครับ จัดไป ยาวๆก่อนนะครับช่วงแรกก็ อยู่แบบ high speed ครับเวลารื้อนะครับ
เจอกับปลาแล้ว
ยังอยู่ที่โอ๊ตอีก
เราพูดเราตาไม่มองแล้ว ไม่มองไอ้โอ๊ตแล้ว เราพูดเราตาไม่มองมันแล้ว
โอเค
ข้าวเยอะอะเดี๋ยวดิ
เหมือนจะเรียบร้อยแล้วสองชั่วโมงยี่สิบนาทีครับผ่านไป ผ่านไปสองชั่วโมงยี่สิบนาทีครับในการรื้อครั้งนี้ เหลือที่โอ๊ตอีกนิดนึง ออกด้วยเหรอ ยังออกไม่ได้หรอกสูง มาก็ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวต้องเอาอวนมาลากขยะออกอีกนะครับเพราะว่านไปขยะจะติดเยอะ นี่เหมือนปลาฉลาดจะเยอะมากเลยนะ เนี่ยปลาฉลาดเยอะเลยอ่ะเนี่ยดันดันดัน <coughs> ปลาฉลาดเยอะ ฮะ นายมีอวนนี่เปล่าอวนลากขยะเปล่าหรือไม่ต้อง ต้องลากมานะ ต้องมั้ง ไหนล่ะปลาอยู่ไหนอะ ปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหนเห็นแต่ปลาฉลาดปุ๊บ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 เต็มไปหมดเลย
ตัวใหญ่ก็นานๆขึ้นเลยดิโอ้ถ้ามันขึ้นเนี่ยกับปลาฉลาดอยู่โห
ให้ข้าวลาด
พร้อมยังพร้อมแล้ว กองเปิดแล้ววางได้
โอ้โหเนี่ยขยะเพียบเลยอะ
เนี่ยลมมันพัดขยะ
ว่า ให้ลมมันพัดไว้ก่อน ไปวางที่ร่มมา
เดี๋ยวพอกวนเข้ามาทีนี้มันก็บานเต็มนี่เลย
ปึ๊บโหไม้
อ้าว
อ้าว <laughs> โดนเจ้าของบ้านอีก
เออ
ยังไงวาดเลย วาดเลยอยู่มุมนั่นแหละ
โดนมันเลยมันถึงเบ้า
โอ้ปลาฉลาดหนึ่งเข่ง อะไรขึ้นล่างเหรอ มาจัดไป ควับ
มาแล้วเนี่ย มาแล้วไอ้ป๊อกไปไหนอ่ะป๊อกกัดกามอ่ะ เนาะไอ้ลาดออกหมด
นั่นไงโดดนู่นโดดนู่น
โอ้ยยังติดอยู่ไอ้ลาดนะ
นี่อะไรดองป่ะ
ไม่เอาเจ็ดเซน
ให้ ให้ดองให้ดองให้ดอง โอ้ยได้แล้วสลิด
เนาะ
โอ้โห
ไปแล้ว
โอ้ยังอยู่ข้างในไม่ได้ไปไหน
เอาใจใจใจจะวิ่งไปนู้น
ปลาสลิดตัวนึง
สวิงอย่างเงี้ยใส่สลิดให้เข้าไปสามตัวก่อน
ไอ้ตุ้มไหนออกมา โอ้โห
เส้นเส้นเจ้าที่ก่อน
ไอ้ดุกไอ้อู้
อะไร
ไอ้ดุกว่ะลากแห่เลยอะ
เหรอ
ไปแล้ว
คนนี้อะไรวะฉลาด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 
นี่ก็ก็ตีนกัน
มีลูกเหรอ มีมีของใหญ่เหรอ
ไอ้ลาดทั้งมาป้อนปล่อยมาก่อน
ก็ตีนก็ตีนมีของใหญ่
ดู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยคิวแก้วแล้วเว้ย
น้องกดมาก่อนจะตีนลูก
ไปกันกดตีนแห่กัน
<laughs> ถอดพกแห่โหโดดใหญ่แล้วเนี่ย มาแล้วกำลังใจมาแล้ว
อ๋อ
อะไรอะไร ดุก
บาดบาด
ดุกเหรอ
เงือกไอ้ลาดเนี่ย
เฮ้ยไอ้ดุกเหรอเนี่ยเนี่ยนี่ตัวอะไรวะ
ไอ้ลาด
โอ้โหฉลาดทั้งนั้นเลยอะ เมาไปฉลาดแล้ววันนี้
เอาเยอะป่ะ
เต็มเลย เป็นยังไง
กดลงไป
กดลงไว้
เอาไหมปลาฉลาดเนี่ย
ยังยังปล่อยมันก่อน
เอาไว้ก่อนใช่ไหม
ให้ได้ก่อน
ของเล็กเอาไว้ก่อนใช่ไหม โอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะอะ อย่าบอกนะมันออก
โอ้โหเอ๊ะ
อะไร
อันนี้
ปลานิน
ปึ๊ดปึ๊ดเลยอะ
อ๊บอ๊บ
แย่งไม่กล้าปล่อยแห่แห่เกี่ยว
โอ้โหไม่น่าเชื่อเยอะขนาดนี้ ปลาฉลาดอะ
อะไรโอ้ยตุ่มๆไปนะ
นี่นี่กำลังไล่ตัวใหญ่ๆอยู่ไง
สลิดออกตามาเลย
โชว์ตัวใหญ่ตัวแรกก่อน
มันดึงแน่น่าจะออกกว่านี้ขึ้น ไม่ได้กดตีนกด
โอ้ปลาสลิดปลาสลิด
กล้องมาตั้งตรงกลาง
เออเออเดี๋ยวเอากล้องมาตั้งนี่ดีกว่า
กล้องย้ายกล้องมาตั้งตรงกลาง
อ้าว
อ่า
อ้าวอ้าวมาแล้ว
เอาสลิดใส่เข้าไปก่อน
สลิดใส่เข้าก่อนนี่ ทันดีว่ะ
โอ้โห
โอ้ลอดตาได้ด้วยเหรอ นี่ครับปลาสลิดสวยๆเลย ไปเซ็นเจ้าที่ก่อน
น้องจับมาก่อนน้องจับมาก่อนเดินไปเหยียบแห
เอ๊บตามตัวยัง
เอาไปใส่ถุงให้พ่อ เราเป็นห้าเซนมันอยู่ตาหมดเลยปลาสลิดตัวเล็กตัวน้อย
เมื่อกี้ออกเมื่อกี้มีปลาช่อนออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
อืมออกไปแล้ว
ปลาดุกมั้งเมื่อกี้
มันพรวด ข้อไปเลย
รุ่นเดียวกันหมดเลย
โหสลิดเยอะว่ะของแท้เว้ยเฮ้ย โหสลิดเยอะจริงนี่ก็เนี่ยมือสลิดทั้งนั้นเลยนี่ไล่หาตัวใหญ่ๆก่อน
เจอยังไงช้อนนะ
สลิดสลิด นี่แหละมาเล่ามาเมาปลาสลิดวันนี้ ไอช่อนออกไปแล้วเมื่อกี้เอาตรงที่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเว้ยยังอยู่เว้ย อีกตัวเว้ย เดี๋ยวเราจัดของใหญ่ก่อน แล้วถ้าโป่งต้องจับตัวใหญ่ๆ โหหว่านทีเดียวได้เยอะเงี้ยวะ
โปโปจับตัวใหญ่ๆถ้าโปปล่อยตัวใหญ่แล้วตีให้โตเลย
<laughs> รับโปร
เต็มแห่เลย
ปลาเต็มแห่เลยว่ะ
งานดีกว่าเมื่อวานนะ
โอ้โหเพลิดเพลินอย่างนี้เพลิดเพลินเจริญใจ อ่าอยู่ได้อีกนานไหม ไม่เกี่ยวแล้ว
อ๋อ
ไม่มีอะไรได้ตื่นเต้นแล้ว
ก็ตีนไม่ทันแล้วก็ตีนเร็วๆ
ไม่มีอะไรได้ตื่นเต้นแล้ว ตอน โอ้โหเต็มหน้าเลย เต็มหน้าเต็มจอเลย เก็บเก็บก่อน
ไอ้ ตรงนี้
อะไรคิ้วไม่เจอเลยเหรอ อะไรวะ ไม่โอ๊ตว่านทีนึง
ต้องกดตีนก่อนนะ
เจ็ดตัว
งมไปเรื่อยๆปลาถ้าปลามันขึ้น ปลามันขึ้นเรื่อย
ไม่ให้ตาแค่นี้จะไปงมเจอปลาเลย
ฮะ แผนกกล้องพร้อม แผนกกล้องพร้อมทุกคนวานได้ วานเลยไหมโอ๊ต ไปที่ข้างล่างดีกว่ามั้ง ขึ้นเหรอ ไปงมมนุษย์ดีกว่า กดตีนให้เหรอ
เอาในแห่ก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกดตีนก่อน
ถ้าใจโดด
กดลึกๆเลยเมื่อกี้มันพรวดออกไปเฉยเลย เนี่ยสั่งขึ้นอยู่แหละ ติดแล้วมันติดอยู่นั่นแหละมันไม่ไปไหนอ่ะปลานิลเหรอ
น่าจะเป็นปลานิลนะ
โอ้ปลาฉลาดนี้มันแรงดีว่ะ
โอ้มีแต่ปลานิล
ปลานิลนะสู้ปลานิลนะ
ไล่ตีนไหม
อยู่ในแห่นิดบานเลยว่ะ เฮ้ยเอานี่มันปลาโอ้เจอแล้ว
โอ้ปลานิลหนึ่งนั้นเลย
เนี่ยเหรอ
นิลไกลาด
ไว้ช้อนไว้ช้อน
เอาเลยไม่ต้องถามเรื่องเห็นดีนี่ครับ
อุ้ยอุ้ยช้อนแน่นอนตัวนี้ ไม่ใช่บุ๊บเลย ซักเกอร์ ซักเกอร์
เนี่ยปลานิลรุ่นนี้นั้นเลยมันพุ่งเลย ด้วยลาดเลย ติดเลย
อันนี้เยอะใช่ไหม
โหมันมีตัวนึงมั้งค้าง
เอ๊บเอ๊บก็ติดยังเนี่ย
เวลา
อะไรใช่ไหมมือแล้วนะ
วันนี้ตัวมันมันจะมาโค้ง
ตรงตรงไอ้หน้าตรงท่อนั่นแหละ
เจอปะ ฮะ
ทันมันหรือเปล่า
แห่ไม่เบาปลาช่อนเหรอ
เอาก็เลย
ที่ขึ้นนี่คืออะไรปลาช่อนเหรอ
เอาไปเลยปลา
ปลาฉลาดนี่ตัวดีเว้ยเก็บให้หมด
ปลาเราลื้อปลาเราลื้อเอาให้หมด
ไม่รู้อะรื้อ รื้อแล้วติดแหวหมดอะ
มันติดน้องเขตดิจับไม่อยู่อีกโอ้
ขึ้นรถเขา
ไหนโอ้โห โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยโอ้ยปลาดุกปลาดุก
ได้แล้วใช่ไหม
ปลาดุกปลาดุก
นี่ปลาช่อน
เฮ้ยตกลงไปช้อนหรือปลาดุก เฮ้ยไปไปไป
เออแกะไม่ออกว่ะ
เออ ไอ้แซ่บ
ตินแห่
โชว์กล้อง
ตินแห่อยืนนู้น
โชว์กล้องมันต้องอย่างงี้อ่ะ
มันจะขุดลงไว้
เออสลิดกระโถโชว์ไปโอ้โหงามวันนี้
โอ้โหไอ้ลาด
นี่ก็จับแต่ปลาทลาดอย่างเดียวเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดทุ่งไว้งั้นนะครับ
อ่ะ
วันนี้ไม่ได้เอาถังมาเนอะ
ไม่ได้ไหม ไม่ได้ไม่มีปัญหานะ
เดี๋ยวเอาพี่
มันอยู่มันจะไป อยู่ใต้ตูด
เดี๋ยวเราขึ้นช็อตไหม
เจอ มันลูกปลาอะไรฉลาดดีนะมั้ง
ไหนกูดิ ไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร มีอะไร
ไอ้ก้อน
จริงเปล่า
เฮียบอกไอ้เฮีย
ไปดู วับ
โอ้ยเฮียมันอยู่ในแห้งไงวะ
แม่พุ่งเข้าเป้าเลยนะ
ใหญ่ปะ เอาเกียวได้กี่ตัว
เลิกขนาดตัวเล็ก
ไอ้เหี้ยพุ่งเข้าเป้ากลับไปอยู่กับมัน
ไอ้ยังจะทอดอีกได้เลยเนี่ย
เหรอ ไหนตัวเท่าไหน
นี่
โอ้โหของจริงว่ะ เฮ้ยของจริงว่ะ เลอะเลย
จับถุงให้ดีนะ
อ้าวแน่นอน
ปากถุงมันกระแทก
ฮะ
แรง
แหมมันจะทอดได้อีกเหรอ
ทอดไม่ได้โดนปาก
เขาบอกว่ายินดีได้มาพอผมมือนี่คือนี่
อ่ะแล้วบอกเอาตาเล็กดี น่าคิวก็ได้นี่
ได้เลย
เออแล้วบอกไม่ได้ปลาช่อน
โอ้ย ได้
เดี๋ยว
นะ ฮะ
ทอดแล้วก็ตีนได้เลยไปเนี่ย
นู่นนู่น
เออเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยลื้อเดี๋ยวมาช่วยลื้อ
ค่อยๆนี่เอา ไปเจ้าน้ำอ่ะสะบัดสะบัดน้ำเอา
เอาเอาลืมๆไหมปลาล็อกครอบมา ลากไปแก้ครอบเลยโหช่อนตัวสี่ห้าโลอยู่ครอบนี้แหละเฮ้ยอู้มันเอาไปแล้วนี่ว่า
เอออยู่วิ่งก็วิ่งมาอยู่ ไล่ตัว
ไม่ตกหายเลยไม่รู้มัน ไม่มาหรอก
พอไม่ได้แห่ล้างไม่ออก
นี่แหละอุปสรรคที่นี่แหละ
มาเห็นเสียดาย
แม่ไม่รู้ว่ากดเอาเลยโอ้เต็มมือเลย โอ้
อะไร
ลูกมะพร้าว
มะพร้าว
หัวหัวไอ้ดุก
ปลามันจะมีเยอะตรงนี้มีเยอะกว่าเพื่อนน่ะ ปลาสลิดปลา
ได้เยอะจริง
โอ้โหดูให้มันทอดปลาดีๆมั้งเถอะ
นิล ไอ้นี่ไงที่มันมีขี้แพะไง
อ่า
นั่นน่ะ ปลาอะไรขึ้นปลาหลักเลย
เอา นี่ตัวเลย
มันไม่เจอ
โอ้โถ
ไหนระวังโดดออกนะ
ไปช้อนนะโดด
ไอ้ไปแหกงานจะโดดออก
กลับ
ทีเดียวไม่เรี่ยวแรงน่ะ
แล้วก็ซ้อนก้อนกำลังมันหมดแล้ว
ไอ้ล่าถึง ไหวเหรอลืม
โอ้โหตรงนี้โอ้ ที่เลนมันเป็นลุ่ม
พี่ลืมหยิบลูกมามีลูกส้ม
ไหนลูกปลาเหรอ
มันเป็นลุ่มขี้เลน
โห
โอ้ โหใส่นั้นโอ้โหเลยนะ
สุดยอดเลย สุดยอดเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โหใส่นั้นเนี่ย
ไว้นั้นนะเยอะ
สุดยอดเลยอ่ะสิ่งนี้ได้ที่เราต้องการ
นี่มาอย่างนี้ไหม
น่า
ไอ้ไอ้ปลาลาดมันจับหัวมันได้ดีปากหัวมันคมที่ข้าง
ต้องอย่างนี้
ถึงมา
เอาเลยตีเลย อันนี้ได้โดนแน่คิ้วเมื่อกี้มันโดนเราแล้ว
แม่ซ้อมไม่ใจ
มีแต่เตียนตรงนี้เตียนใน
โอ้โห
คือกดตรงไอ้ข้อนั้นมานะ เมื่อกี้ชนตรงนี้คิ้ว ตัวดีตัวดี
แม่ไหนซ่อนใส่
ดูสถานการณ์รอบนี้น่าจะเพลินอยู่
ฮะ
รอบนี้น่าจะเพลินอยู่
น้ำมีใช่ไหม
น้ามีน้ามี เอ้ย เอามาดูหน่อยดิ
นั่นไง
เฮ้ ย
โธ่ มันจะไปแน่ โธ่
หาทุ่งเรา
เดี๋ยวพี่ไปแน่ได้เชียว
ทุ่งเรามันจะได้เรื่องไหมเนี่ย
แปดขีด
ฉลาดก็ตัวดีๆนะ
ตรงน้ามึงโคตรเตียนนะโอ้ ตรงน้ากู
ก็กูถึงไม่ไปไหนเลยไง
งงเข้ามาไก่
ไก่ไม่ได้คิวไปไล่มา
ใช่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  อันดำปี้เลย
โอ้กว้างเหลือเกิน
เต็มปาก
กว้างเหลือเกินสลิดอยู่ตรงกลางแห่เลย
ไอ้
อึ๊บอ่าตรงนี้ดีอ้อปลานิลนี่ว่านึกว่าปลาสลิด อืมผมนี่เพลิน
โอ้ยขี้กระอ้วก ลาครั้งเลย
โดนมือเป็นติดมืออะ
โอ้โห ยึดตัว
วันนี้มือเหนียวเป็นพิเศษ อืม
หลุดพุทธไฟเลย ก็ใส่กัน
เอ้ยฉลาดเยอะแยะเลยจะทำอะไรดีวะเนี่ย
ไม่ได้จริงตัวนี้
ปรับอย่างเดียว
โอ้หลุดมืออีก มันปากกายวะปากกายวะ
เฮีย
ไม่รู้
หน้าโดนจะตายไหม
หลุดมืออีกจนได้
วิ่งวูดลงทีเนี่ย ทะลุเลยเนี่ย อุ้ย
เจ้
โอ้ตายหมดมองกินหมดวะ
โอ้โหมือกาวแล้วจับปลาช่อนมือกาวมากแต่ปลาฉลาดนี่หลุดมือตลอดเลย
จำได้ว่าทายเมื่อวานไอ้ทุ่งนี้มันได้น้อยเดียวไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอย่าพูดถึงอดีต
มันช้ำ
ทำไมทุ่งวันนี้
มันช้ำ โดนพวกลอกไปค้าได้
<laughs> ซักเกอร์
ก็จะเอาตัวเล็กกับตัวใหญ่เขาบอกเขาจะโยนไปนู้นเขาบอก
ได้ซักเกอร์ซักเกอร์ไข่ยาวซักเกอร์
เอาไม่ทันก็ขี่ ก็ไปเที่ยวไป
ไม่รอดหรอก
ยิงไม่ละตาเลยนะเพื่อน ยิงไม่ละตามเลยนะ
หมดแล้วไม่มีแล้วนี่ เจอป่ะ
ฮะ เดี๋ยวก่อนต้องย้ำให้เป็นฝุ่นให้หมด
เจอป่ะ
อ๋อปลาน้องแห่ <laughs> ฮ่อน้องแห่
ไม่ใช่กูวิ่งมาซุกอะ
ข้ามอะไรเหรอ
โอ้โห
อ้ย
โอ้ย ลาเป็นกองแล้วว่ะ
ดงปลาฉลาดเหรอ ไหนแม่ของแม่ยกโชว์หน่อย เอาไปเก็บยัง เก็บชุดหนึ่งเก็บแล้วอ๋อ น่าจะเยอะไว้วันนี้ <laughs> นั่นแหละเป้าหมายเรา เอากองปักไว้ด้วยนะกักมันไว้
อย่าทำแบบนั้น
เอาเอามุมตรงนี้ป่ะนั่นน่ะขึ้นดี
มุมนู้นมุมนู้นเลย
เลยเลย ไปเลยไปไปยังพร้อมยัง พร้อมยังจะไปไล่ตีนมันไม่ออก
ไอโอ๊ต อะไร
อยู่ในแห
ไม่รู้เอาไปมี
อยู่ใน
ดิ้น
อะไรตัวอยู่ดี
แห่เลย
กระเถิบหน้าไปเดินหน้าไปอีกหน่อยนึง
เลยนะ กดเลยกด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 ตรงนี้ คุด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 โดดโดดลิน
ขวด เอเอลิต นี่ไม่ต้องจัดการเลยไม่เอาขวดมันจะไปขวดน้ำน้ำเนี่ย
ฉลาดอะไรตัวอยู่ฉลาดอะไรตัวอยู่ มีมามีว่ายมาจะขุดเราอีกเหรอ
โอ้ พุ่งไอ้ลาดทั้งนั้นเลย
ดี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  อยู่หน้ากูนี่ก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากไอ้ลาดเนี่ย
ว่าไปเลย เคลียร์ปลาฉลาดไปก่อน <laughs> จะได้ว่าถนัดหน่อย
จะได้ดูง่ายๆใช่ไหม
เฮ้ยจะดูง่ายๆหน่อย
เดี๋ยวลงมานะเว้ยลงกูทอดแห่ครบเลยนะ
อะไร
ไก่
สามตัวชาลาสามตัวคิ้วมาเลย สามตัวเก็บเลย แห่อยู่ไหนวะเนี่ย ตัวใหญ่ดิ
คิวเยี่ยมอยู่ตัว
นี่ปั้นเลย
เนี่ยมีแข้งนะย้ำไปย้ำมาสักครั้งเฮะ
ฮะเห็นชอบละ
อยู่กลางแห้ง ที่พลาดเลย
ชาลาเป็นฝูงเลยตรงนี้
นี่ก็เหมือนกัน
ไปไหนไปด้วยมึงดูเลยวะ
นี่ไม่เจอปลาช่อนกูเลยเนี่ย โดนไปทิ้งอยู่ไหนไม่รู้ปลดไตลาดนะโอ้โห
ตัวใหญ่เหรอ เฮ้ยนี่ก็มีช้อน
ละ
เนี่ย
เดี๋ยวพ่อ
<laughs>
เอาแหละ
ไม่ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นละ
กลับบ้านเอาฝาง
เป็นการครอบที่โคตรเรา จังหวะนี้ก็มาชมบรรยากาศยาวๆเร็วๆเลยนะครับ รู้สึกว่าต้องอยู่เย็นๆอ่ะ วันทีก็งมเป็นชั่วโมง โอเคตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาใกล้ๆห้าโมงเย็นแล้ว ไม่ไหวผมเหนื่อยนะครับพักไปครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็เหลือแต่อูกับโอ๊ตนะครับที่ยังสู้ตายครับแล้วก็แม่แม่โอ๊ตด้วยครับแล้วตอนนี้ก็ทยอยเก็บอวนแล้วจะได้เลิกกลับบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวดูผลงานกันครับโอ้โหมหาศาลมากวันนี้ครับสะใจจริงๆนะครับ อ่าโอเคสรุปผลงานนะครับผมก็ นี่นี่นี่แล้วก็
ได้น่าจะได้สูสี่
นู่นอีกครึ่งกระสอบนะครับ
โลครึ่ง
อันนี้สอง อันนี้ชุดนี้ของผมนะครับผมกับคิวเกี้ยวนั่นก็ของโอ๊ตของโอ๊ตไหน
นี่นี่นี่แล้วก็ในกระสอบ
นี่นี่นี่โอ๊ต ในกระสอบด้วยโอ๊ตของอู่นะครับเดี๋ยวนี้โอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างนี้ครับ <laughs> ไม่เข้าใจมันเยอะจริงๆหรือหน่อยเดียวนะครับเฮ้ยหรือไปสองชั่วโมงก็
หน่อยเดียว หรือหน่อยเดียว คุ้ม
โหคุ้มโคตรโคตรคุ้ม แต่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่การรื้อแล้วหว่านแหเมื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยสุดๆเลยวันนี้
อืมเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวเดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบหน้า
โอเคครับผมก็นี่นะผลงานวันนี้นะครับอ่ะเดินทางกลับถึงบ้านโดยปลอดภัยนะครับผมก็ตอนนี้ นี่ของเราใส่กระสอบแล้ว เกือบเต็มกระสอบเป็นครึ่งกระสอบกว่าของโอ้ยของอู่นะครับก็ น่าจะเต็มนะนะถ้าใส่รวมหมดน่าจะเต็มนะครับก็เป็นปลาช่อนไซส์
ไง
โอ้โลกว่ากับสองโลนะผมของผมได้สองตัวนะ ตัวใหญ่อย่างนี้ได้สองตัวนะครับ
นี่ไงกำมังไว้แล้วเทใส่กำมัง
ไหน เนี่ยเอากระมังมาทำอะไร
ได้ปลาไง
เทใส่
ใส่ปลา
เป๊กทำไมวันนี้ไม่ไป
เป๊กทำไมไม่ไปวันเนี้ย
เป๊กทำไมวันนี้ไม่ไป
โอ้โหไม่มีคนช่วยรื้อเลย
ไม่มีคนช่วยจับปลาเลย
นี่เรือ
เป๊กมันจะตีลังกา เป๊กมันจะให้ของอ่ะ
นี่โตบ่อย
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเทของน้องให้ดูแล้วกันของเราใส่กระสอบไปแล้ว ประเภทปลานะครับที่เราจับมาวันนี้นะครับส่วนมากจะเป็นปลาฉลาดนะครับปลาฉลาดจะเยอะแล้วก็ปลาสลิดไซส์สวยๆนะครับ
ปลาหม้อมาล่างๆเลย
นี่สลิดสลิดสลิด อ่ะนี่ครับสลิดครับ
ฝ่ามืออะ
ฝ่ามือฝ่ามือทั้งนั้นเลย
ยายตายปะ
โอ้ยใหญ่เลย
โอ้โห
ได้หมดนั่นแหละ
นี่นี่ปลาช่อนครับปลาช่อน นี่ครับปลาดุกนะครับตอนที่แล้วโอ้จะได้ปลาดุกไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ตัวหกโลอีกนะครับ วันนี้เราไม่เจอ
เล็กๆวันที่แล้วไซส์เล็กไซส์นี้
<laughs> โอ้โหนี่ครับปลารวมๆครับปลานิลเยอะๆนะแต่เป็นปลานิลไซส์เดียวกับปลาสลิดอะ
มันมีปลานิลประมาณสี่ตัวโล
โอ้โห โอ้โหนี่เอาของเรามาเทรวมนี้เต็มเลยนะเนี่ย
ไม่ตัวมาหน่อยเดียว
<laughs> โอ้โห สุดยอด
ป่าล้างแล้วไม่ค่อยดีแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าเมืองกาญจะมีดีขนาดนี้นะครับ <laughs> ไปหาไปอะไรไปแต่สุพรรณเออที่นี่แจ๋วกว่าอีก
ปลามันทับไง
อ่ะสุดยอดครับผมสำหรับคลิปนี้ เป็นไงโปรโมทไหมซุ้ม ซุ้มโปรโมทไหม <laughs> ซุ้มสอดไดโนเสาร์ครับของน้องๆครับก็ทำอะไรนะเลี้ยงไก่ชนนะครับ ไก่จุงหลังไปแนะนำไก่ว่าอู้ไป พิธีกร พิ <laughs> ธีกร ไปไหม ก็เลี้ยงไก่ชนยุงหลังนะครับอ่ะน้องไม่น้องบอกยังไม่อยากดังเท่าไหร่โอเค <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้คุ้มนะครับคุ้มมากมายนะครับผมอ่ะเดี๋ยว ต้องหยุดละเมื่อยมากเลยครับเมื่อยมากเลยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันโกนวันพระอีกหยุดสองวันเลยก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ